สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะวิดีโอนี้นะคะ เราจะทำนี่อันนี้นะคะ ถักนะคะ จานรองแก้วนะคะ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ ลายนี้นะ แล้วก็มี เส้นด้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซัมเมอร์นะคะ เบอร์ 20 นะคะ แล้วก็เราจะใช้เข็มนะคะ เบอร์ 3/0 นะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่า นี่นะคะ ก็จะเป็นเราจะใช้สี อันนี้มันจะออกสีโอรสนะคะ ก็ ทำนะคะ magic ring เลย เริ่มแรกนะคะ นี่นะคะ เราก็จะพันนิ้วไว้แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะทำปมนะคะ 1 ปมก่อน นี่นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะขึ้นนะคะ โซ่ 3 นะคะ 1 2 3 แล้วก็ทำ double crochet นะคะ ก็คือพันนะคะ หัวเข็ม 1 ครั้ง แทงลงที่กลางห่วงนะคะ แล้วก็ดึงเส้นไหมขึ้นมา พันไหมดึงรวบทีละ2ห่วงนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ทำอีก1ครั้งนะคะ เป็นหลักที่3นะคะ แบบนี้นะคะ รวบทีละ2ห่วงไปนะคะ ก็คือการถัก double crochet เสร็จแล้วเราจะ ขึ้นนะคะ โซ่นะคะ 1 2 นะคะ แล้วก็ทำ double crochet ลงไปที่กลางห่วงอีก 3 หลักนะคะ หลักที่1นะคะ แล้วก็ 2 ดึงให้เท่ากันนะคะ ถ้าห่วงมันใหญ่ไปก็รูดนะ นี่นะ โอเค เอาเจ้าปลายนี้เข้ามาด้วยนะ นี่นะคะ นี่นะ ได้เท่าไหร่แล้วเอ่ย อันนี้หลักที่2นะคะ แล้วก็หลักที่3 นี่ เซตต่อไป เราก็จะขึ้น2โซ่ 1 2 นะ แล้วก็ทำ3หลักนะคะ เซตหนึ่งมันจะมีอยู่3หลักนะคะ และคั่นด้วย2โซ่นั่นเองนะคะ จะทำทั้งหมดนะคะ ในเซตนะ ก็จะเป็น เท่าไหร่ล่ะ 1 2 3 4 8 นะคะ 8 เซตนะคะ นี่นะ ก็ทำต่อไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำให้ได้ครบ8เซตแล้วเดี๋ยวเรากลับมานะคะ อย่าลืมคั่นด้วย2โซ่นะคะ โอเค อันนี้นะคะ เราก็ถักมาแล้วนะคะ ครบทั้งหมดนะคะ8เซตนะ3หลัก1 2 3อันนี้ก็คือ1เซตนะคะ แล้วก็ขั้นด้วย2โซ่เนาะโอเค ลองนับดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8พอถึงเซตสุดท้ายเซตที่8ก็ขึ้น2โซ่นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เชื่อมต่อนะคะ ที่โซ่แรกนะคะ ตัวนี้นะที่เราขึ้นไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็คือเลือกเอา โซ่บนสุดนะคะ แล้วก็ ให้ทำการพันไหมดึงลอดห่วงเลยนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ดึงรูดนะคะ เส้นให้ชิดกันนะคะ รูดวงกลมนะ นี่นะคะ รูดไปเลยนะ นี่นะคะ ก็จะได้วงแบบนี้ แล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายก็ค่อยเก็บนะคะ เส้นนะคะ โอเค ต่อไปเราจะทำ ชิ้นงานนะคะทำชิ้นงานให้เริ่มที่ตรงกลางนะคะ ที่เราได้ถัก2โซ่ไว้นะในช่วงกลีบแรกนะคะ1และ2นี่นะคะ ก็ให้ เลื่อนนะคะทำการถักเลื่อนนะคะ ก็ แทงลงที่ ไม่ต้องพันไหมนะคะ ให้แทงลงที่ตัว หลัก นะคะ โซ่นะคะ หลักถัดไปนะคะ นี่นะ1ครั้งนะคะ พันแล้วก็ ลอดห่วงเลยนะคะ แบบนี้ แล้ว ก็ทำการทำ ที่ กลางนะคะ โซ่2นะ นี่นะคะ1ครั้งนะคะ แบบนี้ดึงลอดห่วงเลย เสร็จแล้วทีนี้ก็ขึ้นนะคะ โซ่1 2 3ตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ทำที่โซ่เดิมตรงนี้นะคะ กลางโซ่เดิมนี้เลยนะ นี่นะคะ แทงลงไปนะคะ ถักนะคะ double crochet ลงไปนะคะ อีกนะคะ2ครั้งนะ นี่นะคะ double crochet ครั้งที่1 double crochet ลง ที่เดิมครั้งที่2ก็จะเป็น3หลักนะคะ นี่นะคะ ได้3หลักนะคะ ต่อไป โอเค ต่อไปเราจะทำนะ ข้ามไปทำหลักโซ่นะคะ นี่นะคะ กลางนี้เลย ก็คือ พันนะคะ แล้วก็ ทำ นี่นะคะ ลงไป นี่ นะ ทำ double crochet นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ ดึง ลอด2ห่วงนะคะ แล้วก็ ทำ Double crochet ลงไปนะคะ ดึงลงนะ แล้วก็รอดอีกนะคะพักไว้2แล้วนะคะต่อไปก็ทำ double crochet ลงนะคะแล้วก็ดึง ลอด2พักไว้ได้3ห่วงได้3หลักแบบนี้อยู่ที่เข็มนะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือเราจะรวบเลยนะคะรวบทั้งหมดนะคะแบบนี้นะคะโอเค มาดูอีกทีนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ทำ2โซ่นะคะ1 2คั่นไว้แล้วก็ทำเช่นเดิมลงที่ ช่องกลางนะคะของที่เดิมนะคะ นี่นะคะ ดึงขึ้นมานะคะ double crochet 1ครั้งพักไว้นะคะ double crochet หลักที่2นะคะ และพักไว้ double crochet หลักที่3นะคะ รวบนะพักไว้แบบนี้แล้วหลังจากนั้นก็พันไหมนะคะดึงรวบทุกห่วงนะคะ โอเคนี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะช่องนี้ก็จะเป็นคู่นะ จะสับหว่างกันนะคะระหว่าง ตัว หลักแรกนะคะก็จะเป็น1 2 3นะคะอันนี้คือ3หลักในห่วงแรกนะคะห่วงถัดมานะก็จะเป็น2กีบเนาะนี่นะคะ2กีบ ขั้นด้วย2โซ่ นะเดี๋ยวมาดูนะคะ อันต่อไป ดูอีกทีนะคะขั้น2โซ่นะคะ ที่ ห่วงถัดไปนะคะตรงนี้ อันนี้ทำ double crochet 3หลักนะคะ1และ2และหลักที่3เอาใหม่ นี่นะคะหลักที่3แล้วหลังจากนั้น ก็จะขั้นนะคะ1 2โซ่นะคะ และไปที่ห่วงถัดไปเลยนะคะห่วงนี้จะทำ2กลีบนะคะ เรามาดูกันเลย2กลีบนะก็ พันค้างไว้นะคะ1ครั้งแล้วก็พันค้างไว้นะคะต่อไปเป็นหลักที่3นะคะแล้วก็ พันนะคะ ค้างไว้นะนี่คือกลีบแรกนะคะแล้วก็รวบ ขั้นด้วย2โซ่นะคะแล้วก็ทำอีก1กลีบนะคะ ลงที่เดิมนี่แหละ1 2แล้วก็ ชึบ ตัวที่3นะนี่นะคะ เสร็จแล้วก็รวบนะนี่นะคะ2กลีบได้แล้ว นะและหลังจากนั้นก็ ทำโซ่นะคะ2ขั้นไว้ ที่ถัดไปนะคะ ก็จะทำ double crochet 3หลัก 1 2และ3นะ ขั้นด้วย2โซ่1 2แล้วก็กลีบถัดไปจะเป็น2กลีบนะคะก็ ทำ พักไว้1 2พักไว้3พักไว้นะคะแล้วก็รวบกลีบที่1ขั้นด้วย2โซ่นะ แล้วก็ทำกลีบที่2นี่นะคะ1ขั้น1พักไว้2พักไว้3พักไว้แล้วก็รวบนะคะ แล้วก็ขั้นด้วย2โซ่ แล้ว ถัดไปจะเป็น double crochet 3หลักนะคะ1หลัก2หลัก แล้วก็หลักที่3นะ เอาใหม่เอาใหม่ นะนี่นะคะหลักที่3โอเคได้3หลักแล้วขั้นด้วย2โซ่1 2แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกลีบนะคะ2กลีบพักไว้3รวบนะคะขั้นด้วย2โซ่1กลีบเสร็จแล้วเหลืออีกอันนึง พัก2แล้วก็3นะคะนี่นะคะกลีบสุดท้ายแล้วขึ้น2โซ่จ้ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการปิดวงนะคะก็ให้เลือกที่ตรงกลางนะคะโซ่บนนะคะของหลักแรกสุดเลยนะคะ นี่นะคะเลือก2เส้นเลยนะให้มันได้2เส้นนะคะ นี่นะคะแล้วก็ดึง ลอดห่วงเลยนะคะแบบนี้นี่นะคะก็จะได้ลักษณะนี้นะคะแถวแรกนะ มาทำรอบต่อไปค่ะก็ให้ขึ้น3โซ่นะคะ1 2 3แล้วก็ถักนะคะ ที่ หลักถัดไปนะคะ1ครั้งนะคะ double crochet หลักถัดไป1ครั้งค่ะ อันนี้จะได้3หลักใช่ไหม นะต่อไปเราจะขยายวงกว้างนะคะ ก็จะทำ double crochet ลงที่นี่นะคะ ช่องเลยลงที่ช่องนะคะ2ครั้งนะคะ1 2นี่นะ โอเค ก็จะเป็น5แล้วนะคะ1 2 3 4 5คั่นด้วย2โซ่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตรงกลางนี้นะคะ นี่ เราจะทำ กลีบนะคะ2กลีบนะแบบนี้นะคะเหมือนเดิม ก็ทำ double crochet พักไว้1 double crochet พักไว้2 double crochet พักไว้3แล้วก็ดึงรวบนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้น2โซ่ คั่นไว้นะคะและทำอีก1กลีบนะคะ1 2พักไว้ แล้วก็3พักไว้นะคะ ดึงรวบนะคะ และทีนี้เราก็จะคั่นด้วย2โซ่เหมือนเดิม1 2มาที่ นะห่วงนะคะช่องถัดไปนี้นะคะตัวนี้นะ จะทำ หลักนะคะหลักธรรมดานะคะ2ครั้งนะคะ double crochet ลงไปนะคะ1ครั้งนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นครั้งที่2นะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะทำ double crochet นะคะลงไปนะคะที่3หลักนะคะตรงนี้นะก็จะเป็น1นะคะหลักละ1นะนี่นะคะแล้วก็ถัดไปนะคะก็จะเป็น double crochet นะคะถัดไปอีกก็จะเป็น double crochet นะคะส่วนในช่องว่างนะคะตรงข้างนี้นะคะก็จะทำ double crochet ลงไป2หลักนะคะแล้วพอนับนะคะก็จะได้ double crochet ที่เป็นหลักนะคะทั้งหมดนะคะตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะนี่นะ1 2 3 4 5 6 7นะคะก็จะเป็น หลักที่เริ่มต้นแถวนี้นะก็จะเป็น double crochet ที่เป็นหลักนะคะก็จะเป็น3หลักเนาะแล้วอันนี้ถัดมานะคะที่จะขยายวงกว้างขึ้นนะคะเขาจะอยู่ในรอบของ5หลักนะคะนี่นะคะก็คือตัวนี้หลักนี่1 2 3แล้วก็ขยายออกมาด้านข้างอีก2นี่นะคะฝั่งละ2แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็น ช่วงของกลีบนะคะก็คั่นด้วย2โซ่ก่อนแล้วก็ทำกลีบนะคะ2กลีบนะในโซ่นี้นะคะ ก็พักไว้นะคะ1 2แล้วก็3นะคะ3โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยรวบนะคะ แล้วก็ คั่นด้วย2โซ่1 2แล้วก็ทำอีก1กลีบนะคะนี่ก็ทำสเต็ปนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะก็พักไว้แล้วก็อันที่3ก็พักไว้แล้วก็รวบต่อไปก็2โซ่1 2แล้วก็ ตรงนี้นะกลางห่วงนะคะดูนะคะจำนวนหลักนะคะตรงนี้ก็มี3หลักใช่ไหม เราก็จะทำในช่วงนะคะ นี่ด้านข้างเขานะคะเพิ่มอีก2หลักนะคะ ตัวนี้ที่จะขยายนะก็ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็น2เนาะแล้วก็ต่อไปที่หลักมันมี3แล้วก็ถัก3หลักนะคะธรรมดานะคะนี่นะคะ1แล้วก็2นะคะแล้วก็ถักเป็นอันที่3นะคะในหลักนะคะนี่นะคะแล้วหลังจากนั้น ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็น2นะ นี่นะคะก็ถัก2เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วรวมแล้วนะคะทั้งหมดนะคะที่เป็นหลักเดียวๆเนี่ยนะก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7นะคะแบบนี้นะ แล้วที่เหลือนะคะก็ให้ถักตามสเต็ปเดิมนะคะให้รอบวงเลยนะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาค่ะ โอเคมาดูช่วงที่จะปิดกันนะคะอันนี้เราขึ้น2โซ่ไว้แล้วนะคะในหลังกลีบนะคะตรงนี้เริ่มต้นจำได้ไหมเอ่ยเขาจะมีแค่1 2 3 4 5หลักนะคะดังนั้น นะตรงช่วงสุดท้ายนะคะก่อนที่จะ ปิดวงเนาะเราก็ทำ2หลักนะคะ double crochet ลงไป2หลักนะคะ ที่ห่วงสุดท้ายนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะทำการเชื่อมนะคะที่หลักโซ่แรกนะคะด้านบนสุดเลยนะคะของโซ่แรกนะคะ เชื่อมไปเลยนะคะธรรมดานะอันนี้ เดี๋ยวเราจะใช้2เส้นนะคะนี่นะคะโอเคได้2เส้นเสร็จเราก็ทำการรวบห่วงเลยนะคะแบบนี้เพื่อปิดวงนั่นเองรอบต่อไปเราจะขยายวงให้เขากว้างขึ้นอีกนะคะก็ขึ้นนะคะ3โซ่1 2 3แล้วก็ถักนะคะตามหลักธรรมดาลงไปเลยนะคะอันนี้ถักไปเลยนะคะที่หลักโซ่นี้ก็เริ่มมาแล้วเนาะก็ถักถัดไปนะคะ เป็นหลัก ธรรมดาอันนี้เป็นหลักที่2ละนะต่อไปหลักที่3นะคะ หลักที่4แล้วก็ หลักที่5นะคะ เสร็จแล้วมาถึงตรงช่วงโซ่ว่างนี้นะคะก็ให้ถักนะคะหลักนะคะเพิ่มลงไปอีก2ครั้งนะคะนี่นะคะ ก่อนที่จะถึงเจ้าตัว คู่กลีบนะคะนี่นะต่อไปก็ขึ้น2โซ่นะคะ แล้วก็พอถึงช่วงของที่เป็นคู่กลีบนะคะคู่นี้เราก็ตรงกลาง แล้วก็ทำกลีบไปนะคะ2กลีบเลยกลีบคู่นี้แหละ ครั้งที่3แล้วก็รวบนะคะ คั่นด้วย2โซ่ทำอีก1กลีบ2แล้วก็3พักไว้แล้วก็รวบนะคะ คั่นด้วย2โซ่โอเค มาถึง ช่วงที่เป็นหลักแล้วนะคะ ให้ทำ เพิ่มนะคะ double crochet ที่เป็นหลักเพิ่ม2ครั้งนะคะ1และ2ต่อไป ก็ทำ หลักนะคะตามหลักไปเลยนะคะ มา หลักแรกนะคะ ถักไป หลักที่2นะคะ หลักที่3นะ ชึบ แล้วก็ หลักที่เท่าไหร่แล้วล่ะ4นะคะ หลักที่5แล้วก็หลักที่6นะคะ และ หลักที่7เมื่อสุดหลักแล้วหลักที่7แล้วนะคะเราจะทำการให้เขาขยายใช่ไหมรอบนี้เราก็ไปเพิ่มนะคะด้านข้างนะคะอีกนี่แหละทำเพิ่มอีก2ครั้งนะคะ หน้า2หลัง2นะคะมันก็จะเป็นเท่าไหร่ล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะคะรอบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ทำ2โซ่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ลงเหมือนเดิมที่กลีบนะคะก็ทำ2กลีบรอบนี้ก็จะทำสเต็ปเดิมนะคะให้เจ้าตัวหลักนะคะนี่นะคะได้ทั้งหมดนะคะที่เป็นหลักอันนี้ก็คือ11นะคะรอบนี้จะเป็น11หลักนะคะ สังเกตว่าในช่วงที่เป็นช่วงหลักนะคะ อันไอเจ้าตัวแถวแรกที่ทำอยู่ก็จะเป็น3หลักเนาะแล้วก็เป็น5แล้วเป็น11นะคะเพราะว่าเขาขยาย นะ ก่อนนะเพิ่มไป2และหลังหลักของเขานะคะในแต่ละแถวนี้ ก็2นะคะหน้า2หลัง2เนาะ ก็จะเป็นสเต็ปนี้ไปนะคะในแต่ละรอบนะคะก็จะเพิ่มหน้า2เพิ่มหลัง2แล้วก็วงเขาก็จะขยายขึ้นไปนะคะนี่นะคะ เพื่อนๆอยากจะทำให้มีความกว้างนะ ขยายใหญ่ไปขนาดไหนก็ สามารถที่จะเพิ่มนะในช่วงของหลักนี้ขึ้นไปได้นะคะนี่นะคะด้านข้างนะ ก็ให้เพิ่มนะคะก่อน และหลังนะคะ ช่วงละ2นะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ทำการ ปิดนะคะ แล้วก็ผูกให้แน่นนะคะ ก็อยากได้ความกว้างเท่าไหร่ก็ตามใจชอบเลย เรามาต่องานของเรานะคะ อันนี้แล้วเดี๋ยว เจ้าตัวสีชมพูเราจะถักไปนะคะ จนถึง ตัว เกือบ จะปิดแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ทำสเต็ปเดิมไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ก็จะถึงช่วงปิดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ได้ขึ้น2โซ่ไว้แล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะที่ห่วงนะคะ ตรงหน้านี้นะคะ ด้านหน้าก็ ถักลงไป2ครั้งนะคะ double crochet ลงไป2หลัก แล้วก็ ที่ หลักยังเหลืออยู่ ก็ถักนะคะ ตามหลักเลยนะคะ1และ2แล้วก็ ปิดนะคะ ปิดวงเลยนะคะ เพราะว่ารอบนี้เขาก็คือตรงหลักก็คือจะได้11นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะ เมื่อครบ11หลักแล้วเราก็ทำการปิดวงนะคะ รอบนี้นะคะโอเค ปิดที่ โซ่แรกนะคะ ด้านบนนะคะ ของโซ่แรกเลย ชึบ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็รวบเลยนะคะ เป็นการปิดวง แถวต่อไปจะทำขึ้นอีกสักรอบก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราขอจบแค่นี้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาทำขอบกันนะคะ ช่วงขอบตรงนี้ ใครที่อยากจะ พอแค่นี้ก็คือจบแล้วก็ทำ1โซ่เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดไหมพรมออกเลยนะคะ ถ้าไม่ต้องทำขอบนะ แต่ถ้าทำขอบ มาดูขอบกันค่ะ ก็คือให้ขึ้น1โซ่เหมือนเดิมนะคะ1โซ่และ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะถัก อันนี้จะยากหน่อยนะ ย้อนหลังนะคะ นี่นะคะ ถัก แล้วก็พันไหมดึงขึ้นมานะคะ มี2ห่วงอยู่ที่เข็มใช่ไหม แล้วก็พันนะคะ ดึงลอด2ห่วงเลยนะคะ หลักถัดไปไม่ต้องพันเข็มนะคะ แทง นะ เข็มลงที่ หลักนะคะ ย้อนหลังกลับมานี้นะคะ นี่นะ แทงลงไปให้ทะลุ2เส้นเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ทะลุ2เส้น เสร็จแล้วทีนี้ ก็ พันไหมนะคะ เคียวไหมนะ ดึงลอดมานะคะ แบบนี้ แล้วก็เกี่ยวไหมดึงลอด2ห่วงที่เข็มนะคะ ตัวถัดไป แทงลงนะคะย้อนหลังไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ชึบนี่ ย้อนหลังไปนะคะ ส่วนเจ้าตัวที่เป็น ช่องช่วงห่วงนะคะ อันนั้นก็คือ เราจะ ถักลงไป2ครั้งนะคะ นี่นะคะช่วงที่เป็นห่วงตรงนี้นะคะ เราก็ทำลงไป2ครั้งนะคะ ครั้งที่1ครั้งที่2นะคะ พอไปถึงช่วงของตัวกลีบนะคะ เราก็จะทำลงที่กลางกลีบตรงนี้ นะ1ครั้งนะคะ แล้วก็ตรงที่เป็นช่วงของโซ่นะคะ อันนี้เราจะถัก2ครั้ง 1และ2นะคะ ช่วงที่เป็นกลีบด้วย1กลางกลีบนี่1ครั้งนะคะ โอเค แล้วมาถึงช่วงโซ่แล้ว ก็ถัก2ครั้งนะคะ ก็จะทำตามหลักไปเรื่อยๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะได้หน้าตาของขอบนะคะ ก็จะเป็นหยักๆนะตามขอบแบบนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะวิธีทำนะก็อย่าลืมกดคลิก Subscribe กดติดตามกันต่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ